วิทยาลัยชุมชนสงขลา สถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างโอกาส สร้างคน และสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับชุมชน ก้าวสู่อนาคตกับสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ
ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ การตลาด หรือการสื่อสาร สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ จึงเป็นสาขาที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน และเป็นประตูสู่อนาคตสำหรับคนรุ่นใหม่
ที่นี่วิทยาลัยชุมชนสงขลา คุณจะได้เรียนรู้การผสานเทคโนโลยีดิจิทัลกับธุรกิจสมัยใหม่ ตั้งแต่การตลาดออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ การจัดการข้อมูล ตลอดจนการใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อสร้างโอกาสและนวัตกรรมทางธุรกิจ
เมื่อน้องๆเลือกเรียนสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ รายวิชาหลักๆที่น้องๆจะได้เรียน เช่น การตลาดดิจิทัล Digital Marketing พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ การสร้างคอนเทนต์และการออกแบบสื่อดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจ Business Data Analysis น้องๆจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ผ่านการทำโครงงาน การแข่งขัน การดูงาน และการฝึกงานจริง ที่จะช่วยให้พร้อมสำหรับการทำงานทันทีหลังจบการศึกษา อีกทั้งยังมีกิจกรรมนอกชั้นเรียนที่ให้น้องๆได้เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ หรือการไปทัศนศึกษาประวัติศาสตร์สงขลา
ถ้าน้องๆ เป็นคนที่สนใจเทคโนโลยี ชอบความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะการสื่อสาร และสนใจโลกธุรกิจแบบยุคใหม่ โลกดิจิตอล สาขานี้เหมาะกับน้องๆ อย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อเรียนจบแล้ว น้องๆสามารถทำงานได้หลากหลาย เช่น นักการตลาดดิจิทัล ผู้ประกอบการธุรกิจออนไลน์ เจ้าหน้าที่ อี-Business ครีเอเตอร์และผู้จัดการคอนเทนต์ หรือต่อยอดสู่การทำธุรกิจของตนเอง วันรับปริญญา คือช่วงเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของนักศึกษาทุกคน สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ วิทยาลัยชุมชนสงขลา ได้ร่วมกันสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่สอดคล้องกับยุคดิจิทัล พร้อมก้าวไปสู่โลกแห่งการทำงานจริงด้วยความมั่นใจ หลักสูตรอนุปริญญา บริหารธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ หลักสูตร สาม ปี เปิดการเรียนการสอนที่ศูนย์การเรียนอำเภอเทพา